CFOP นะครับ วันนี้จะมาสอน PLL กันนะครับ PLL เนี่ยเป็นการเก็บรูบิกให้เต็ม โดยใช้แค่สูตรเดียวนะครับ ย่อมาจาก Permute Last Layers Permute Permute อะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าสูตรจริงๆเนี่ยมันมี ยี่สิบเอ็ด สูตร แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนแค่สี่สูตรที่ว่ามันเป็นเสื้อกล้ามเดี๋ยวทำให้ดู สูตรที่ว่ามันเป็นเสื้อกล้ามแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ย ใครจะเรียกกล้ามปู ใครจะเรียกว่าคู่ ใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็คือเป็นอย่างนี้นะ นะครับ วันนี้จะมาสอนสี่สูตรหลักนะครับ ก็จะมี ยู หนึ่ง U perm ที่หนึ่ง U perm ที่สอง H perm แล้วก็ C perm นะครับ ไปไปชมกันสูตรที่หนึ่งกันเลยครับ ที่หนึ่งเนี่ยจะก็จะเป็น U perm หนึ่งนะครับ U หนึ่งนั่นแหละ ก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยมันต้องมาตรงนี้ อันนี้ต้องมาตรงนี้ ก็คือแบบ beginner แหละ ว่าง่ายๆนะครับ beginner แบบอย่างเงี้ย beginner ที่ว่าพอบิดหลังสองครั้งใช่ป่ะ เขาต้องเอาด้านซ้ายเข้านะครับ เอาด้านซ้ายเข้า ก็เป็นสูตรแบบ beginner คนก็รู้อยู่แล้ว ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น หลังปัด แล้วลง ลง เอากลับ ปัดหลัง อย่างนี้ มันก็จะเต็ม ส่วนสูตร เอ่อ ยู สอง นะครับ ยู สอง เนี่ย ก็จะเป็น beginner เหมือนกัน แต่ว่าพอเราปัดหลังเสร็จใช่ไหม เราต้องบิดด้านขวาเข้า อ่ะ เมื่อกี้เราบิดซ้ายเข้า รอบนี้เราบิดขวาเข้าครับ ก็เหมือนกับ beginner คนก็รู้กันอยู่แล้วอ่ะ ก็ไปดูคลิปผมได้ ขึ้น ขึ้น ปัดหลัง ลง ลงนะครับ มา เอ้ย ทางนี้ <laughs> แล้วก็ปัดหลัง อ่า แค่นี้ก็เต็มแล้วนะครับ ไปดูสูตรต่อไปกันเลยครับ เรียกว่า H perms นะครับ คือมันจะเป็นเสื้อกล้ามสี่อัน อย่างนี้ เมื่อกี้เป็นเสื้อกล้ามสามอัน อีกอันนึงเป็นหน้าเต็มใช่ปะ นี่มีเสื้อกล้ามสี่อัน แล้วก็อันนี้มันตรงข้ามกัน สีส้ม มันอยู่ตรงข้าม สีแดงอยู่ตรงข้าม คืออันนี้มันต้องมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้สูตรนี้ครับ กางสองครั้งครับ บนซ้ายครับ กลางสองครั้งครับ บนสองครั้งครับ กลางสองครั้งครับ บนซ้ายครับ กลางสองครั้งครับ แค่นี้ก็เต็มแล้วนะครับ ก็เป็นสูตรง่ายๆ เออ ไป ไปสูตรต่อไปกันเลยครับ สูตรต่อไป สูตรต่อไปเนี่ยเป็น Z perm C perm นะครับ คือ อย่างเงี้ยมันสลับกัน อย่างนี้มันสลับกัน แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยมันก็สลับกัน คืออันนี้ต้อง ต้องมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้ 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 ก็ให้หันมาด้านที่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยครับ อันนี้ด้านที่ว่าเนี่ยด้านที่มันเป็นสลับกันอย่างนี้ใช่ปะหันมาด้านที่ด้านซ้ายตรงเนี้ย เออ เข้าใจไหม ให้สูตรนี้ครับ กลางสองครั้งครับ บนซ้ายครับ กลางสองครั้งครับ บนซ้ายครับ กลางขึ้นครับ บนสองครั้งครับ กลางสองครั้งครับ บนสองครั้งครับ กลางขึ้นครับ บนสองครั้งครับ อ่ะ เต็มละ คือ ก็มีสูตรแค่นี้ จริงๆมันมีอีกหลายสูตร แต่ว่าวันนี้มาผมมาบอกแค่นี้นะครับ ที่เหลือก็อาจจะบอกในอนาคตผมก็บอกมาหลายคลิปตั้งแต่คอร์ส เอฟ ทู แอล โอ แอล จี แอล แล้วว่าสูตรอื่นที่ผมไม่ได้สอนเนี่ย ผมอาจจะสอนแต่ไม่รู้จะสอนหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่างๆก็อาจจะมาสอน ก็เร็วๆนี้น่าจะสอนแล้วแหละนะครับ ก็เป็นแค่นี้ รูบิก PLL อ่ะ ก็คือสี่สูตรที่มันเป็นคู่ ที่เหลือเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถทำให้มันเป็นคู่ เพราะฉะนั้น PLL เนี่ยมันประยุกต์ใช้ได้ อย่างที่ว่าพอมันเป็นคู่เนี่ย คุณก็ใช้ได้ทุกสูตรเลย เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเป็นคู่แบบสูตรไหนก็ตาม มันใช้ได้หมด เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราทำทำสูตรขวาขวาล่างล่างขึ้นซ้ายลงล่างล่างขึ้นขวาขึ้นจำได้กันปะเนี่ยครับสูตรอย่างนี้จำได้ปะพอทำสูตรอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นกรณีไหนก็ตามคุณก็สามารถทำให้มันกลับได้ไม่เหมือนกับมดนะถ้าเกิดคุณใช้แต่สูตร beginner อ่ะแป๊บนึงถ้าเกิดคุณใช้แต่สูตร beginner เช่นเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะคุณใช้แต่สูตร beginner อ่ะหลังซื้อขึ้นล่างล่างก็ต้องวัดก็คือต้องทำใช้สูตรสองใช้สูตรสูตรเดียวแหละแต่ว่าใช้สองรอบแต่ว่า PLL ก็คือสูตรเดียวเจ็ดเสร็จนะครับส่วนสูตรเออเมื่อกี้ที่ขวาขวาล่างล่างก็คือทำแค่สูตรนั้นให้เสร็จแล้วทีเนี้ยก็จะทำสบายอะไม่เหมือนกับปกติเพราะว่าบางทีมันมีกรณีที่แบบมันผิดรูปผิดร่าง ไม่ใช่ผิดรูปผิดร่างหรอก คือมันต้องใช้สูตร beginner สองครั้งกว่ามันจะเต็มนะ โอเค พูดมากแล้ว จบคลิปนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับนี้ ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยให้ถึงเจ็ดสิบนะครับ ตอนนี้ มันเพิ่มมาเป็นหกสิบหกแล้วว่าจะหกสิบห้าเออ กดให้ถึงเจ็ดสิบนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือจะไปพลาดอะไรในคลิปนี้หรือว่าอยากที่จะ ให้ผมสอนอะไรสูตรไหนของรูบิกอะไรก็แล้วแต่นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเลย โอเค บายบาย